สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพค่ะ
ทำตรงกลาง นี่ครับ
วันนี้ปาและพี่หลีจะพาทุกคนมา ทำปลาเผาค่ะ อันนี้นะคะปลาพี่หลีก็ได้ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ ยัดไปในพุงเขานะคะ ในท้องเขาก็มีตะไคร้ ข่าใบมะกรูดแล้วก็ ใบเตยด้วยนะคะ
กระเทียม
กระเทียมด้วยแล้วก็ เคลือบด้วยเกลือนะคะ บางๆ แล้วก็เราจะไปย่าง กับเตาถ่านที่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาย่างปลากันเลยค่ะ เดี๋ยวมาย่างปลากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทานปลาเผากันค่ะวันนี้ พี่หลีก็รอให้อย่าย่างไฟแรงเกินนะคะ หั่นฝั่งที่เป็นเกลือลงไปนะคะ
ดิบเลย
เรายังไม่โรยเกลือนะคะ เราก็โรยลงไปเลยนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ทำแบบบ้านๆ
ตัวนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ปลาตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ย่างปลาเผาแสนอร่อยกับน้ำจิ้มของสูตรอลีนะคะ เดี๋ยวเรามาทานปลาเผาด้วยกันค่ะ ย่าง ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาทานปลาเผากันค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่หลีย่าง
ดึง
ย่างไหม้ไปนิดนึงนะคะ
ร้านมันร้อน
กินเลยค่ะ ถ่านมันร้อนมากนะคะ
ร้อนครับ
โอ้ปลาสดๆเลยนะคะ ซื้อมา จากตลาดนะคะ เอามาย่างเองนะคะ ปกติก็ซื้อเขากินนะคะ ที่เป็นชุดๆ แต่เวลาซื้อเขากินได้ผักน้อยนะคะ พี่หลีก็เลย เผาเองนะคะ เนื้อปลาขาวๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้มีถั่วด้วยนะคะ ถั่วคั่วกินกับถั่วคั่วแล้วก็ น้ำจิ้มพี่หลีทำเองนะคะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ ผัก ผักเยอะมากค่ะ ซื้อมา สองกะละมังเลยค่ะ มีนี่ค่ะ ผักกาดแล้วก็นี่ค่ะ ผักสลัดนะคะ ผักสลัดก็มีนะคะ ผักสลัดแล้วก็ผักชีค่ะ ผักชีแล้วก็ผักสลัดนะคะ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยด้วยค่ะ ผักชีใบเลื่อยนี่เป็นของเรานะคะ เราปลูกเองในสวนนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันเลยค่ะ เนื้อปลาแบบ ขาวสดมากค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆยั่วๆค่ะ อืม เนี่ยค่ะ มะนาวจากในสวนเลยนะคะ มะนาวปลูกเองค่ะ แล้วก็ถั่วคั่วนะคะ ผักยั่วๆ ขนมจีนด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ
ใส่มือ
ใช้มือเลยค่ะ
ไทเกอร์บุกแล้วนี่ไทเกอร์
ตอนนี้น้องไทเกอร์ก็กำลังมานะคะเอาอืมอร่อยมากเลยเหรอคะ อันนี้เอาปลาให้น้องไทเกอร์ก่อนนะคะ น้องไทเกอร์มานี่ลูกมานี่เอาลูกมา นี่เอาลูกมา มาทานด้วยกันนะคะ ขนมจีนค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ถ้าไม่ใช้มือมัน ไม่ถนัดค่ะ กินแบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่ได้กินร้านอาหารนะคะ ไม่ต้อง พิถีพิถันมากค่ะ นี่ค่ะ ตักถั่วลงไปด้วยนะคะ อืม
สำเนียงนะ
อืม อร่อยมากค่ะ ฉันชอบทานผักชีนะคะ ใส่ผักชีแบบนี้เลยค่ะ ขนมจีนเยอะ
ตัวนี้ครับ
ๆเนื้อปลาฉ่ำๆ
ไม่เปียกนะ
คำใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ถั่วด้วยค่ะ ตักน้ำจิ้มราดค่ะ คำนี้นะคะ
มาเพื่อนๆมากินด้วยกัน
อืม
อืม อะไรเนื้อปลา อ่ะนกไม่นอนดี
นกก็ร้องนะคะ บ้านสวนค่ะ มีทั้งนก ทั้งปลา ทั้งแมว ทั้งหมา อืมอร่อย น้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ อืม
อืม
พออายุมากแล้วกินได้ไม่กี่คำก็อิ่มแล้วนะคะนี่ <laughs> ทำช่องกินไม่ค่อยได้ กินไม่เก่งนะ คนเขากินในคลิปนะ กินเก่งมากเลย
อืม ก่อน
โอ้ my god อืม